สวัสดีครับพี่น้องประชาชนทุกท่าน กระผมนายสายชน รักน้ำ ฝ่ายบริหารจัดการน้ำ ส่วนบริหารจัดการน้ำและบำรุงรักษา สำนักงานชลประทานที่ 7 ขอนำเสนอรายการ สถานการณ์น้ำในเขตพื้นที่สำนักงานชลประทานที่ 7 เป็นรายการที่จะมารายงานสถานการณ์น้ำต่างๆที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์อุทกภัย หรือสถานการณ์ภัยแล้ง และสถานการณ์น้ำฝนสะสม 24 ชั่วโมง ที่อยู่ในเขตพื้นที่สำนักงานชลประทานที่ 7 ครับ สถานการณ์น้ำฝนในเขตสำนักงานชลประทานที่ 7 ตั้งแต่เวลา 7 นาฬิกาของวันที่ 16 พฤศจิกายน 2568 จนถึงเวลา 7 นาฬิกาวันที่ 17 พฤศจิกายน 2568 จากสถานีตรวจวัดมีฝนตกในพื้นที่เฉลี่ย 0.96 มิลลิเมตร ตามจังหวัดต่างๆ ดังนี้ จังหวัดอุบลราชธานี มี 25 อำเภอ มีปริมาณฝนตกในพื้นที่ 13 อำเภอ ปริมาณฝนสูงสุด 5.4 มิลลิเมตร ที่อำเภอโพไทย จังหวัดยโสธร มี 9 อำเภอ มีปริมาณฝนตกในพื้นที่ 8 อำเภอ ปริมาณฝนสูงสุด 5.5 มิลลิเมตร ที่อำเภอค้อวัง จังหวัดอำนาจเจริญ มี 7 อำเภอ มีปริมาณฝนตกในพื้นที่ 2 อำเภอ ปริมาณฝนสูงสุด 0.6 มิลลิเมตร ที่อำเภอหัวตะพาน จังหวัดมุกดาหาร มี 7 อำเภอ มีปริมาณฝนตกในพื้นที่ 5 อำเภอ ปริมาณฝนสูงสุด 2.0 มิลลิเมตร ที่อำเภอดอนตาล จังหวัดนครพนม มี 12 อำเภอ มีปริมาณฝนตกในพื้นที่ 3 อำเภอ ปริมาณฝนสูงสุด 0.2 มิลลิเมตร ที่อำเภอนาแก สถานการณ์น้ำภาพรวม สำนักงานชลประทานที่ 7 ประจำวันที่ 17 พฤศจิกายน 2568 ปริมาณน้ำฝนสะสมในเขตสำนักงานชลประทานที่ 7 ตั้งแต่ 1 มกราคม 2568 ถึงปัจจุบัน 1,712.7 มิลลิเมตร ปริมาณน้ำรวม 2,435.22 ล้าน ลูกบาศก์เมตร คิดเป็น 93.23% สามารถรับน้ำได้อีก 176.96 ล้าน ลูกบาศก์เมตร เขื่อนสิรินธร มีความจุปัจจุบัน 1,836.81 ล้าน ลูกบาศก์เมตร คิดเป็น 93.41% อยู่ในการดูแลของการไฟฟ้าฝ่ายผลิต สถานีวัดน้ำท่าในเขตสำนักงานชลประทานที่ 7 1 แม่น้ำโขง มีระดับน้ำลดลง คิดเป็น 24% ของความจุลำน้ำ ต่ำกว่าระดับของตลิ่ง 8.76 เมตร 2 แม่น้ำชี มีระดับน้ำลดลงคิดเป็น 89.38% ของความจุลำน้ำ ต่ำกว่าระดับของตลิ่ง 3.22 เมตร 3 แม่น้ำมูล มีระดับน้ำลดลง คิดเป็น 89.70% ของความจุลำน้ำ ต่ำกว่าระดับของตลิ่ง 1.16 เมตร สถานีวัดน้ำท่า 7 ปัจจุบันอยู่ที่บวก 110.84 เมตร รทกลดลงจากเมื่อวาน 0.19 เมตร อัตราการไหลอยู่ที่ 1,670 ลูกบาศก์เมตร ต่อวินาที ขอให้พี่น้องประชาชนทุกท่านเฝ้าติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิด สำหรับพี่น้องประชาชนท่านใดต้องการให้สำนักงานชลประทานที่ 7 หรือกรมชลประทานช่วยเหลือสามารถติดต่อที่กรมชลประทานใกล้บ้านท่าน หรือสายด่วนกรมชลประทาน 1460 สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ฝ่ายบริหารจัดการน้ำ ส่วนบริหารจัดการน้ำและบำรุงรักษา สำนักงานชลประทานที่ 7 รายงาน